ครับพี่น้องนี่เป็นระบบ ผู้จัดการมันนะฮะที่ไม่มีระบบน้ำ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าระบบเทวดานะครับ
อย่างเงี้ยพูด
เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ เงาแรก นี่เงาที่สองและนี่เงาที่สามที่จักริกำลังขุดอยู่อ่าเกษตรกรกำลังขุดอยู่ก็
เหมือนกันเลย
ผมว่าไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะ
ไม่แตกต่าง หัวใหญ่
ก็เอาแบบชิวๆอ่ะ
หัวใหญ่ตุ๊ก
ชิวๆก็สัก สิบกิโลต่อต่อต้นต่อเง่านี่น่าจะมีใครค้านไหมเนี่ย
ไม่ค้านเกิน
ไม่มีครับ
เกินค่ะ
ค่ะ
เกินค่ะ
เกินใช่ไหม
เกินค่ะ
เกินค่ะ
อ๋อ
แถม
เอกฉันท์
เอกฉันท์เอาแค่สิบโล
เกินค่ะ
แล้วสภาพการอันนี้น่าอยู่ที่ประมาณ
เกินอยู่แล้วสิบโล
พันอัพพี่น้อง
น่าจะสิบห้า
พันอัพ
ถึง
เอาแค่พันเดียวพอ
เออเผย
คณิตศาสตร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ไปคุยกันไปคิดกันแล้วกันว่า
ค่อยจะถึงขุดเวอร์จะยี่สิบโล จริง เราจะขุด
สิบตันน่าจะผ่าน
จริงๆก็บอกอย่าค่อยขุด ผ่านค่ะตอนนี้เนี่ยน่าจะสิบห้าโลแล้วเนี่ย
อืม อืมไม่สิบห้าโลเอาแค่สิบโลพอ ที่เหลือให้ผู้การใช่ป่ะ <laughs> นี่ไม่ได้ให้เลยพี่น้อง
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ จำได้ว่าเมื่อมัดกับจักรกิจนะครับไปอบรมแล้วก็พาไปดูงานของป้ามะลินะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคลิปเก่าๆให้ดู ก็นั่งคุยกันหลังจากไปดูแล้วแค่ของหนูได้สักห้าตันหนูดีใจแล้วผู้การที่เหลือหนูให้ผู้การเลยวันนี้นี่เสียงนั้นหายไปอย่าง
วันนี้เอาไหมห้าตัน
นะฮะ <laughs> วันนี้ห้าตันนี้ไม่ได้อยู่ในในสมองเลยถามว่าแปลงนี้ถ้าสิบตันถ้าเกินสิบตันขอได้ไหม
ที่เหลือจะแจก
<laughs> เห็นไหมไม่มีหมายเลขไม่มีสัญญาณตอบรับจากที่ท่านเรียกนะครับพี่น้องเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะเกษตรเล็กคนนั้น <laughs> โอเคครับพี่น้องก็ happy happy นะครับนี่คือผลผลิตนี่เข้าแขนอืม
แขนคนตัวน้อยด้วยครับ
แขนคนตัวน้อยครับ พี่น้องครับนี่คือบางคนบอกว่าผมไม่มีระบบน้ำผมทำยังไง พี่น้องไม่ต้องทำไง ให้ปลูกต้นฤดูฝนก่อนปลูกพี่น้องมีขี้ไก่แกบ ไปหาขี้ไก่แกบมาหาขี้วัวมาหาเศษวัสดุมา ปรุงดินก่อน พอปรุงดินเสร็จปุ๊บ ก็เอาคาสวะพัดผสมน้ำ หนึ่งถุง สองร้อยลิตรผสมฉีดในพื้นที่หนึ่งไร่นี่เป็นการปรุงดินเป็นการฆ่าเชื้อในดินเสร็จแล้ว ไถผ่านสาม ลงด้วยแผ่นแผ่นเจ็ดแล้วก็ยกร่องเมตรยี่สิบ นะฮะแล้วก็รอช่วงเวลาที่ฝนพอเหมาะพอควรแล้วก็ปลูกได้เลยแค่นี้เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะแต่นี่คือยังไม่ได้เต็มระบบเนื่องจากว่าทางมัดเองทางจักรกิจเองอะ ไปเรียนวิชามาแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านพ่อตากับแม่ยาย ปีนี้ผ่านแล้ว นะลูกเขยฉันแล้วครับพี่น้อง นะเรามาตามลูกเขยฉันน่ะในเวอร์ชั่นที่ขุด ประมาณปลายเดือนอ่ากุมภาหรือว่าต้นเดือนมีนาเดี๋ยวเจอกัน นะเจอกันอยากจะบอกอะไรถึงพี่น้องที่ เป็นลูกเขยอย่างเราบ้าง
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับต้องทำให้เขาเห็น
ทำให้เห็น
ครับ แล้วเขาจะเชื่อไปเอง
เองเนาะเราเราไม่เถียง
ครับ
แต่เราใช้การกระทำ
ครับ
บอกแทน นี่ครับนี่เกษตรหน่อยชะตากรรมไม่ได้แตกต่างกับทางจักรกฤษครับ ทุกวันนี้ครับพี่น้อง เป็นเขยขวัญแล้วครับ เป็นเขยขวัญ ของยายหวัง <laughs> ตอนนี้โอ้โหรักลูกเขยคนนี้มากครับเพราะเป็นลูกเขยคนเดียว <laughs> โอเควันนี้ happy happy ครับขอให้ทุกๆลูกเขยทุกคนจงมีความสุข <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ